เรียนท่านคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษา และประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกๆท่านครับ กระผมนายศักดิ์ชัยพนารัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร สหวิทยาเขตอุดรพิษ ก่อนอื่นขอแนะนำโรงเรียนให้ท่านรู้จัก โรงเรียนโนนสูงพิทยาคารมีบุคลากรผู้บริหารและครูทั้งสิ้น สามสิบหก ท่าน และมีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ทิศทางการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา โรงเรียนโนนสูงพิทยาคารนั้น มีการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในเชิงรุก โดยดำเนินการตามทิศทางของวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ซึ่งปัจจุบันเราได้ดำเนินการบรรลุเป้าหมายทุกประการในวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ทั้งนี้จากผลการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษา เราได้รับผลการประเมินอยู่ในคุณภาพระดับดี ทุกมาตรฐานและทุกตัวชี้วัด ไม่มีตัวชี้วัดหรือมาตรฐานใดที่อยู่ในระดับพอใช้หรือปรับปรุง ในด้านการดำเนินการตามจุดเน้นของต้นสังกัด โรงเรียนได้ดำเนินการแบ่งเป็นสามประเภทดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่งคือกิจกรรมบ้านเป็นโรงเรียนพ่อแม่เป็นครู ในวงเล็บเป็นผู้ช่วยครู ด้านที่สองก็คือการพัฒนาระบบบริหารจัดการและนิเทศภายในแบบออนไลน์ ด้านที่สามคือการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ในภาวะวิกฤตและการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กระบวนการดำเนินงานของโรงเรียนในการจัดการศึกษาในภาวะวิกฤตในครั้งนี้ เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่น เราเริ่มจากการปรับแผนปฏิบัติการ โดยให้มีโครงการที่ตอบสนองกับสภาพปัจจุบัน ให้มีความยืดหยุ่นในอนาคต ที่เราจะเกิดขึ้นโดยเชื่อมโยงกับมาตรฐานของสถานศึกษา ทั้งนี้ทั้งนั้นในการปรับเป้าหมายไม่ให้มีเป้าหมายที่ลดลงจากเดิม เราเริ่มจากการทดลองการจัดการเรียนรู้ และการดำเนินงานในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เราได้ปรับเนื้อหาการจัดการเรียนรู้ของครูของทุกกลุ่มสาระรายวิชา ปรับตารางการเรียนการสอน ปรับรูปแบบการสอน ปรับวิธีวัดผล ในด้านกระบวนการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ในภาคเรียนที่หนึ่งของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โรงเรียนได้ปรับแผนปฏิบัติการของสถานศึกษาให้มีความยืดหยุ่นยิ่งขึ้น ปรับรูปแบบวิธีการดำเนินงานจัดการเรียนรู้ของฝ่ายวิชาการทั้งด้านหลักสูตรและการประเมินผล ให้เป็นไปตามบริบท ที่เปลี่ยนแปลง อีกทั้ง การติดตามดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยเฉพาะการจัดโฮมรูมออนไลน์ รวมถึงการบูรณาการกระบวนการ พี แอล ซี และการนิเทศภายในเพื่อมาพัฒนาคุณภาพและช่วยเหลือนักเรียน ทั้งนี้และทั้งนั้นจากการส่งเสริมและสนับสนุน ของทั้งผู้ปกครองนักเรียนครูและก็หน่วยงานองค์กรของเทศบาลโนนสูงน้ำคำ สำหรับในด้านการจัดการเรียนการสอนภายใต้ภาวะการแพร่ระบาดของไวรัส โรงเรียนโนนสูงพิทยาคารได้จัดการเรียนการสอนแบบยืดหยุ่น สำหรับนักเรียนและครูและก็เปิดโอกาส ให้เลือกใช้วิธีการ จัดการเรียนรู้และการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งนี้เราได้ทดลองการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ตั้งแต่ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เราได้ค้นพบ ปัจจัย และข้อสรุปที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอน หก ด้านด้วยกัน คือ หนึ่ง อายุของผู้เรียน นั่นก็คือระดับชั้นของนักเรียน ประเด็นที่สองก็คือการเข้าถึง อินเทอร์เน็ตของนักเรียน ประเด็นที่สาม การเข้าถึงอุปกรณ์การเรียนของนักเรียน ในระหว่างที่นักเรียนที่อยู่บ้าน ประเด็นที่สี่ก็คือวิธีการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งประเด็นที่สามและประเด็นที่สี่นี้ ทางโรงเรียนได้วางแผนให้คุณครูได้ปรับรูปแบบการเรียนรู้เพื่อสนองตอบ ประเด็นที่ห้าก็คือศิลปะการสอนของครู อันนี้สำคัญมาก และสุดท้ายก็คือการสนับสนุนของผู้ปกครองของนักเรียนครับ ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในครั้งนี้ เราได้นำข้อมูลจากการทดลองการจัดการเรียนการสอนที่กล่าวข้างต้น แล้วก็นำข้อมูลจากการโฮมรูมออนไลน์มาบูรณาการเพื่อเป็นข้อมูลในการพัฒนา ได้ดำเนินการโดยให้ครูเลือกวางแผนการเรียนการสอนใหม่ โดยจัดการเรียนการสอนในภาพรวมของอนาคต ช่องทางการจัดการเรียนการสอน แพลตฟอร์มที่เลือกใช้ สื่อที่เลือกใช้ มาบูรณาการกัน โดยพัฒนาการเรียนการสอนออนไลน์อย่างต่อเนื่องหลากหลายช่องทางขึ้น เติมเต็มรูปแบบและวิธีการวัดประเมินผลที่สอดคล้องรองรับการดำเนินงานจัดการศึกษา โดยเฉพาะรองรับการพบเจอแบบ face to face ซึ่งน้อยลง ทำให้ครูเกิดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเป็นของตนเอง และเกิดการพัฒนาต่อยอด เป็นรูปแบบการจัดการเรียนการ เรียนรู้ที่เป็นนวัตกรรมเกิดขึ้นของแต่ละคน ทั้งนี้และทั้งนั้น ผู้บริหารและคณะสนับสนุนช่วยเหลือ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี และการนิเทศภายใน นำ feedback ต่างๆนะครับของครูของนักเรียน ทั้งออนไลน์ออฟไลน์มาวางแผนพัฒนาร่วมกัน ทั้งนี้เรามีการร่วมกันประชุมเป็นรายปัก
กลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร ในส่วนของงานนโยบายและแผนงาน ได้ร่วมกันวิเคราะห์ สังเคราะห์ สภาพจริงในปัจจุบัน และสภาพความจำเป็นของโรงเรียน ร่วมกันกับคณะครูและบุคลากร รวมถึงผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทางการศึกษา ดำเนินงานอย่างมีส่วนร่วมอย่างหลากหลาย เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ตรวจสอบและประเมินผล แล้วนำเสนอข้อมูลในการประชุมสรุปผลการดำเนินงานประจำปี เพื่อนำผลที่ได้มาวางแผนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น งานการเงินและการบัญชี ทำหน้าที่กำกับติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ประเมินผล และรายงานการปฏิบัติงานการเงินให้ถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน จัดทำสมุดเงินสด ทะเบียน และรายงานการเงินนอกงบประมาณทุกประเภท รวมถึงดำเนินงานจ่ายงบประมาณประเภทต่างๆแก่ผู้เรียน เช่น เงินอุดหนุนค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน เป็นต้น ประสานงานกับงานควบคุมภายใน ในการจัดทำแผนการตรวจสอบการใช้เงิน ตรวจสอบการดำเนินงานให้มีความถูกต้องตามระเบียบและมีความโปร่งใส และประสานงานกับคณะกรรมการตรวจสอบภายใน ในการดำเนินงานตรวจสอบตามแผนและรายงานผลการตรวจสอบ งานบริหารพัสดุและสินทรัพย์ ในปีการศึกษาที่ผ่านมาได้ดำเนินการควบคุมดูแลการจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน จัดหาวัสดุครุภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ตรวจรับลงทะเบียน ทำทะเบียนคุมการเบิกจ่ายวัสดุอย่างถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน รวมถึงติดตามดูแลการปรับซ่อมและปรับปรุงรักษาพัสดุ ทั้งนี้ยังมีบุคลากรในกลุ่มบริหารงบประมาณที่ปฏิบัติหน้าที่ในงานสำนักงานและสารสนเทศ งานควบคุมภายใน งานตรวจสอบภายใน และงานระดมทรัพยากร โดยดำเนินงานภายใต้รูปแบบการบริหารงาน โดยใช้รามสูตรโมเดล พี อาร์ เอส เอส ได้แก่ P Participation การมีส่วนร่วม R Responsibility ความรับผิดชอบ S System การปฏิบัติงานอย่างมีระบบ และ S Standard การปฏิบัติงานโดยอิงมาตรฐาน จึงทำให้โรงเรียนได้รับผลการประเมินภายในสถานศึกษา ด้านการบริหารและการจัดการ ระดับคุณภาพยอดเยี่ยมใน สาม ปีการศึกษาที่ผ่านมา จากผลสำเร็จที่ผ่านมาทำให้เกิด Best Practice การปฏิบัติที่เป็นเลิศ คือการบริหารจัดการยุทธศาสตร์สถานศึกษา โดยใช้รามสูตรโมเดล พี อาร์ เอส เอส มุ่งสู่คุณภาพโรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางกลุ่มบริหารงบประมาณ ได้จัดทำโครงการและกิจกรรม ได้แก่ หนึ่ง โครงการพัฒนาส่งเสริมกระบวนการบริหารและการจัดการ กิจกรรม งานระบบประกันคุณภาพ งานสรุปผลและประเมินผลภายในประจำปี การจัดซื้อพัสดุสำนักงาน การซ่อมแซมพัสดุ และโครงการที่สอง โครงการสนับสนุนสาธารณูปโภคในโรงเรียน โครงการที่สาม โครงการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ และโครงการการจัดการเรียนการสอนทางไกลในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และในช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ปรับแผนปฏิบัติการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ สอง มีโครงการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สาม ปฏิบัติงาน Work from Home สี่ จัดทำแผนดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยที่ทำให้งานสำเร็จ โรงเรียนมีกระบวนการบริหารและการจัดการดำเนินงานภายใต้รามสูรโมเดล โดยใช้ระบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และใช้หลักธรรมาภิบาล เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ
รายงานผลการปฏิบัติงาน โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร สอง ด้านบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร ได้แบ่งการบริหารจัดการเรียนรู้ออกเป็น ห้า ด้าน สองจุดหนึ่ง การบริหารพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร ได้ประเมินการใช้หลักสูตรสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี โดยการสอบถามครู นักเรียน และผู้ปกครอง เพื่อค้นหาจุดเด่น จุดด้อย และความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชนทุกปี การศึกษาโรงเรียนมีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โดยบริหารจัดการด้วยรูปแบบรามสูรโมเดล พี อาร์ เอส เอส และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการ และแต่งตั้งคณะอนุกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการ ระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สูตรสถานศึกษาโรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร แบ่งออกเป็นม.ต้น ม.ปลาย ม.ต้นได้เพิ่มรายวิชาเลือกเสรี ให้นักเรียนได้เลือกตามความถนัด ม.ปลาย แบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง ห้องเรียนพิเศษวิทย์คณิต โครงการห้องเรียน เอ พี สอง ห้องเรียนปกติวิทย์คณิต สาม ห้องเรียนทั่วไป เน้นภาษาจีน เน้นกีฬา นอกจากนี้ทางโรงเรียนโนนสูงพิทยาคารได้มีแนวทางในการพัฒนาหลักสูตร โดยการเปิดหลักสูตรเพิ่มอีกหนึ่งวิชา คือสาขาอาชีพ เป็นหลักสูตรที่เน้นอาหารและเบเกอรี่ ซึ่งทางโรงเรียนมีความพร้อมทั้งบุคลากรและอุปกรณ์ สองจุดสอง บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ แบ่งออกเป็น สาม ระยะ ระยะที่ หนึ่ง เตรียมความพร้อม เตรียมครูให้มีความรู้ความเข้าใจในรูปแบบการสอนออนไลน์ ให้ครูอบรมเชิงปฏิบัติการสอนออนไลน์ ผ่านช่องทาง Facebook Google Classroom Google Meet Zoom ให้มีความสามารถในการสอนออนไลน์ได้หลากหลาย ตลอดจนนัดหมายนักเรียนมาปฐมนิเทศ และประชุมผู้ปกครองแบ่งเป็นระดับชั้น โดยปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระยะที่ สอง ทดลองและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร ได้จัดการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านช่องทาง Google Meet โดยทดลองการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ สอง รายวิชาต่อวัน หลังจากการทดลอง ครูและนักเรียนร่วมกันสะท้อนผลการทดลอง จัดการเรียนการสอนออนไลน์ และร่วมกันหาแนวทาง ปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมตามบริบท ระยะที่ สาม ดำเนินการ การจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ตามที่สคบไม่ให้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติ ออนไซต์ โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร จึงได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยจัดให้มีการเรียนการสอนทุกรายวิชาที่นักเรียนลงทะเบียน รายวิชาละ หนึ่ง ชั่วโมง ต่อสัปดาห์ สาม รายวิชาต่อ หนึ่ง วัน เพื่อครูและนักเรียนจะได้พบปะและรู้จักกันทุกรายวิชา นอกจากนี้ครูยังได้จัดทำสื่อการเรียนการสอน เพื่อเป็นช่องทางในรูปแบบต่างๆ เพื่อช่วยให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหามากขึ้น เช่น PowerPoint ใบงาน ใบความรู้ YouTube เป็นต้น สองจุดสาม จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ การนิเทศการสอนเป็นกระบวนการกระตุ้นเร่งเร้าให้ครูมีความตื่นตัวที่จะปรับปรุง การเรียนการสอนให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การนิเทศการสอนมีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยครูให้มีการพัฒนา มีความรู้ความเข้าใจในการเรียนการสอน โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร มีความสำคัญของกระบวนการนิเทศ การจัดการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการนิเทศภายนอก หรือการนิเทศภายใน กระบวนการนิเทศภายใน สอนโดยคู่สัญญา สองจุดสี่ จัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน การนับเวลาเรียน เกณฑ์จำนวนชั่วโมง ให้ใช้ตามหลักสูตรกำหนด การวัดและประเมินผลให้ใช้วิธีที่หลากหลายตามสภาพจริง การเก็บคะแนน เก็บคะแนนเป็นส่วนมาก การปฏิบัติงาน ทำชิ้นงาน ไม่เน้นการสอบ หรือถ้ามีการสอบให้ใช้กับมาตรฐาน ตัวชี้วัดต้องรู้ สองจุดห้า บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ ทางโรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร ได้นำข้อมูลมาใช้ดังนี้ หนึ่ง นำเข้าสู่ระบบ เอส จี เอส เพื่อรายงานผลการเรียน สอง นำผลการเรียนสู่พัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สาม ข้อมูลน้ำหนักส่วนสูง งานอนามัยโรงเรียนนำไปใช้เพื่อการพัฒนาทางด้านสุขภาพ และทุนการศึกษา สี่ งานรับมอบตัว งานทะเบียนเรียนรายวิชา ตรวจสอบผู้จบการศึกษา ห้า งานวัดและประเมินผล หก งานทะเบียนนักเรียน เจ็ด คอมพิวเตอร์ช่วยสอน ซี เอ ไอ แปด การเรียนการสอนผ่านเว็บ เก้า การเรียนการสอนผ่าน e-learning สิบ Video Conference สิบเอ็ด การสืบค้นข้อมูล Search Engine
การบริหารกิจการนักเรียนและการดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนโนนสูงพิทยาคารเราได้แต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนภายในโรงเรียนและประสานหน่วยงานภายนอกประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการเครือข่ายระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนซึ่งการดำเนินงานของเรามีวิธีและมีเครื่องมือที่ชัดเจนมีมาตรฐานคุณภาพมีหลักฐานการทำงานที่สามารถตรวจสอบได้เราดำเนินการตามโครงสร้างนั้นเรารู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลมีการคัดกรองนักเรียนมีการส่งเสริมพัฒนานักเรียนและให้การช่วยเหลือรวมทั้งการส่งต่อการดำเนินงานในยุคการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นโรงเรียนโนนสูงวิคารได้ใช้กระบวนการวิธีการหนึ่งการเยี่ยมบ้านนักเรียนแบบออนไลน์มีการคัดกรองนักเรียนมีการโฮมรูมแบบออนไลน์ทุกเช้าเพื่อเป็นการเสริมแรงสร้างกำลังใจก่อนเรียนและรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนมีการประชุมผู้ปกครองชั้นเรียนเพื่อสร้างกำลังใจรับฟังความคิดเห็นและร่วมปรึกษาหารือกับผู้ปกครอง ห้า มีการสัมภาษณ์และการสอบถามนักเรียนเป็นรายบุคคลเพื่อทราบปัญหาและเสริมสร้างวินัยเชิงบวกการป้องกันแก้ไขปัญหานักเรียนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มมีปัญหาไม่ว่าเราจะเจอนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนได้เรียนไม่เข้าใจมีงานเยอะเน็ตหลุดนะคะต่างๆเหล่านี้รวมทั้งไม่มีโทรศัพท์นั้นเราก็อาศัยครูที่ปรึกษาเราอาศัยครูผู้สอนผู้ปกครองครูแนะแนวและเพื่อนช่วยในการเสริมแรงช่วยในการอธิบายช่วยในการใช้คำพูดเชิงวินัยเชิงบวกให้กำลังใจส่วนเพื่อนก็ให้ช่วยอธิบายเนื้อหาการเรียนช่วยประสานในการรับงานและส่งงานส่งต่อให้กับคุณครูการพัฒนา และส่งเสริมนักเรียนกลุ่มปกติและกลุ่มพิเศษ เราก็พยายามส่งเสริมให้นักเรียนนั้นได้กล้าคิดกล้าทำและกล้าแสดงออก ส่งเสริมนักเรียนร่วมกิจกรรมการประกวดต่างๆ ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมอบรมทักษะชีวิต จัดให้มีการแข่งขันการโต้วาทีแบบออนไลน์ ส่งเสริมนักเรียนตอบปัญหาทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สังคมศึกษาและภาษาต่างประเทศ การส่งต่อนักเรียนกลุ่มมีปัญหาคือนักเรียนที่มีภาวะซึมเศร้าภาวะความเครียดและวิตกกังวลนั้นเราอาศัยครูแนะแนวและงานระบบดูแล ได้ประสานกับศูนย์สุขภาพจิตที่แปดได้ให้คำปรึกษาก็ช่วยทำให้นักเรียนนั้นได้คลายความวิตกกังวลลดความซึมเศร้า และให้นักเรียนนั้นได้หาหนทางแก้ไขปัญหาด้วยตนเองด้วยค่ะ ส่วนนักเรียนยากจนเราก็สนับสนุนทุนการศึกษาซึ่งเราได้รับทุนจากมูลนิธิสงเคราะห์นักเรียนในท้องถิ่นกันดารจากหน่วยทหารพัฒนา ทุนจากสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร ทุนจากบริษัทไทยปาร์เกอร์ไรซิ่งจำกัด ส่วนจากการพัฒนานักเรียนแล้วเรายังมีการพัฒนาครู โดยการส่งเสริมให้ครูได้เข้าร่วมอบรม ระบบแอปพลิเคชัน School Health Hero ของศูนย์สุขภาพจิตที่แปด ส่งเสริมครูเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนคุ้มครองเด็กในหัวข้อ วินัยเชิงบวกสร้างได้ด้วยมือครู ส่งครูเข้าร่วมอบรมทักษะชีวิตเพื่อมาขยายผลต่อให้กับนักเรียน การดำเนินงานต่างๆเหล่านี้เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนและก็มุ่งสู่การพัฒนานักเรียนของเรียนโนนสูงพิทยาคารให้เข้าสู่อัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า คิดดีสร้างสรรค์และมีความสุขค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา การบริหารจัดการ บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยกลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร งานบริการและอาคารสถานที่ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การบริหารอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม โดยมีการจัดบริเวณโรงเรียน ให้มีความร่มรื่น สวยงาม เสริมสร้างจินตนาการการเรียนรู้ ผ่านสุนทรียศาสตร์ทางศิลปะตามจุดต่างๆของบริเวณโรงเรียน สอง การบริหารอาคารเรียน มีการจัดบรรยากาศภายในอาคารเรียน ให้มีความสะอาด เรียบร้อย การใช้ประโยชน์จากอาคารเรียนอย่างเต็มที่และเหมาะสม ตามบริบทของพื้นที่และกิจกรรมของผู้เรียน ครู นักเรียน และบุคลากรภายในโรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร ได้ทำการดูแลบำรุงรักษาอาคารเรียนร่วมกันอยู่เสมอ มีระบบการรักษาความปลอดภัยภายในอาคารเรียน โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ มีการจัดทำเครื่องหมาย สัญลักษณ์ ที่คำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้อาคารของผู้เรียน และบุคลากรภายในโรงเรียน สาม การบริหารห้องเรียน ในแต่ละกลุ่มสาระ ได้จัดบรรยากาศในห้องเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างมีความสุข กลุ่มบริหารงานทั่วไป ได้ให้การสนับสนุนในการใช้และดูแลรักษาห้องเรียน สี่ การบริหารห้องบริการ มีการจัดบรรยากาศห้องบริการ ให้มีความสะอาด เรียบร้อย พร้อมสำหรับการเริ่มกิจกรรมใหม่ๆของโรงเรียนอยู่เสมอ ผู้ใช้งาน ผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ดูแล ได้ร่วมกันบำรุงรักษาห้องบริการให้มีความพร้อมอยู่เสมอ เช่นเดียวกับ ห้า การบริหารห้องพิเศษ ได้จัดบรรยากาศห้องพิเศษ ให้พร้อมต่อการใช้งาน และดูแลรักษาห้องพิเศษเป็นประจำ หก การบริหารอาคารประกอบ ได้จัดอาคาร โรงฝึกงาน หรือห้องปฏิบัติงาน มีการใช้และบำรุงรักษาอาคารโรงงานหรือห้องปฏิบัติงาน โดยผู้เรียน และครูผู้สอน การใช้และบำรุงรักษาอาคารโรงอาหาร มีการดูแลทำความสะอาด ฉีดพ่นฆ่าเชื้อ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานภายนอก เข้าช่วยเหลือในการทำความสะอาดอยู่เสมอ พื้นที่ส่วนกลางอย่างเช่นอาคารหอประชุม ห้องประชุม ได้ทำการบำรุงรักษาอย่างเป็นพิเศษ ยิ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครั้งนี้แล้ว จำเป็นจะต้องบริหารจัดการการใช้พื้นที่อย่างละเอียดรอบคอบ และคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เข้าใช้อาคารหอประชุม ห้องประชุมอย่างเป็นที่สุด การบริหารอาคารประกอบยังรวมไปถึงการดูแลรักษาห้องน้ำห้องส้วม มีการสร้าง ซ่อมแซม ให้เหมาะต่อการใช้งาน การจัดอาคารพละศึกษา ห้องพละศึกษา มีการดูแลรักษาอุปกรณ์อาคารพละศึกษา จัดสร้างจัดทำสนามวอลเลย์บอลขึ้นมาใหม่ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งสนาม เพื่อให้เพียงพอต่อการเรียนรู้ เจ็ด การให้บริการน้ำดื่ม โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร ได้จัดบริการน้ำดื่ม เป็นตู้บริการน้ำดื่มตามจุดต่างๆ แปด การส่งเสริมสุขภาพอนามัย มีการดำเนินการจัดทำจุดล้างมือ ตั้งแต่หน้าบริเวณโรงเรียน หน้าทางขึ้นอาคารต่างๆ ได้รับความอนุเคราะห์ด้วยดีเสมอมา ในการเข้าพ่นยาฆ่าเชื้อ พร้อมกับโรงเรียนจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อให้นักเรียนและครูได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษา และจัดการบริหารอาคารสถานที่ เก้า การสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ นับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากในยุคปัจจุบัน นักเรียนเรียนออนไลน์ที่บ้าน การจัดการสื่อสารต้องมีความชัดเจน ถึงมาตรการการป้องกัน เฝ้าระวัง และควบคุมโรคติดต่อ เพื่อสื่อสารให้นักเรียน ผู้ปกครอง ได้รับทราบถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน เพิ่มความวางใจ อุ่นใจ และให้รู้สึกว่านักเรียน ครู ผู้บริหาร มีความใกล้ชิดกัน แม้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และนี่คือทั้งหมดของด้านที่สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา กลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร ขอขอบคุณค่ะ
กลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของบุคลากรในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อที่ สองจุดสอง วงเล็บหนึ่ง ให้ผู้บริหารของสถานศึกษา ปรับลดเวลาและวันทำงานของบุคลากรในสังกัด โดยให้จัดบุคลากรหมุนเวียนมาปฏิบัติงานณสถานที่ทำงาน ในแต่ละวันทำงานตามความเหมาะสม โดยให้คำนึงถึงความเป้าหมาย การดำเนินงานและผลสัมฤทธิ์สูงสุดของการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการประชาชนเป็นสำคัญ หนึ่ง การมาปฏิบัติราชการ โรงเรียนออกคำสั่ง มอบหมายงานให้ข้าราชการครู พนักงานราชการ บุคลากรทางการศึกษา นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู และลูกจ้าง มาปฏิบัติงานณสถานศึกษา โดยสลับวันมาปฏิบัติงานณสถานที่ทำงาน ของบุคลากรแต่ละกลุ่มบริหารงาน การมาลงเวลาปฏิบัติราชการ โรงเรียนได้แจ้งแนวปฏิบัติอยู่สองรูปแบบ คือ ผู้ที่มาปฏิบัติงานณสถานที่ทำงาน จะมาลงเวลาปฏิบัติราชการเวลาที่โรงเรียน โดยเครื่องสแกนนิ้วและใบหน้า ส่วนผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ที่บ้าน จะลงเวลาปฏิบัติราชการในระบบออนไลน์ของ Google Form สอง การพัฒนาและส่งเสริมประสิทธิภาพบุคลากร โรงเรียนประชาสัมพันธ์ให้คณะครูผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าอบรมเชิงปฏิบัติการ การสอนออนไลน์ ผ่านช่องทาง Facebook Live Google Classroom Google Meet Zoom ให้มีความสามารถในการสอนออนไลน์ ได้หลากหลายช่องทาง และเลือกช่องทางที่นักเรียนเข้าเรียนได้ สะดวก และครูมีความชำนาญ สื่อสารทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง และนักเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ผ่านช่องทาง Facebook โรงเรียนจัดอบรม หลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ การใช้ Google Form และ Plickers โดยครูทิพวรรณชัยวาน ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาม การประชุมคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จะมีคณะผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรบางส่วนทำงานที่บ้าน Work from Home โรงเรียนได้ประชุมครูและบุคลากร เป็นรายปักษ์ ประชุมครูทุกสองสัปดาห์ เพื่อแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ แจ้งแนวนโยบายเพื่อนำไปปฏิบัติ กำกับติดตาม การดำเนินงาน การสอบถามปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการดำเนินงานด้านต่างๆ เพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไข พร้อมทั้งมอบแนวนโยบายให้กลุ่มงานบริหารต่างๆ ประชุมในระบบออนไลน์ Google Meet